เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย นี่มันเด็กนี่หว่า ใครเอาเด็กมาทิ้งไว้เนี่ย ถูกทางไหมเนี่ย ทำไมถนนแถวนี้มันเปี่ยวจังเนี่ย บ้านคนก็ไม่มี จะถามใครดีเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย นี่มันเด็กนี่หว่า ใครเอาเด็กมาทิ้งไว้เนี่ย หนูมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย เกือบโดนรถทับแล้วนะ
โอ๊ย
ลูกใครเนี่ย
ลูกแม่โอ้ยมานี่ลูกมา ตายแล้วแม่ตามหาซะทั่วเลยอ่ะ
นี่ลูกคุณเหรอคะ
เออใช่ค่ะ
คราวหน้าคราวหลังระวังหน่อยนะคะ เมื่อกี้น้องเขานั่งอยู่ริมถนนน่ะ ถ้าฉันมองไม่เห็นนะเกือบโดนรถทับไปแล้วนะคะ
เออขอโทษทีนะคะพอดีว่าฉันยุ่งๆอะค่ะก็เลยไม่ทันได้ดูลูกอะค่ะ
คนเป็นแม่จะยุ่งแค่ไหนก็ไม่ควรปล่อยให้ลูกมานั่งริมถนนแบบนี้นะคะ งั้นฉันไปแล้ว
เออเดี๋ยวก่อนค่ะคุณ เออคุณชื่ออะไรเหรอคะ
ฉันชื่อแววค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่มีอะไรค่ะแค่อยากจะขอบคุณนะคะ งั้นฉันไปแล้วนะคะ
เฮ้ย กระเป๋าหายไปไหนอะ เฮ้ย กระเป๋าฉันหายไปไหนเนี่ย อย่าบอกนะว่าโดนขโมยไปอะ ของมีค่าอยู่ในนั้นหมดเลยอะ
เฮ้ยโอ้ไอเด็กเก็บขยะเด็กใบ้หลบไป
เฮ้ย มีอะไรกันอะ
โถเอ้ยบอกให้หลบไปไง อยากเจ็บตัวหรือไงล่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
อ๋อเปล่าครับไม่มีอะไรครับ
คือเมื่อกี้ค่ะฉันเปิดประตูรถไว้แล้วกระเป๋าฉันหายในนั้นมีเงินเป็นหมื่นๆเลยอะคุณพอจะเห็นไหมคะว่าใครป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆรถฉัน
ผมจะเห็นไงล่ะคุณผมก็เพิ่งมาเหมือนกัน อ๋อคุณนี่เด็กคนนี้เลยเด็กใบ้นี่ เมื่อกี้ผมคิดว่าเด็กคนนี้น่าจะเป็นขโมยเห็นไปป้วนเปี้ยนแถวรถคุณน่ะ
จริงเหรอน้องเอาไปจริงเหรอ
โอ้ยคุณดูจากสภาพการแต่งตัวไม่ต้องถามแล้วขโมยชัดๆเนี่ยแหละขโมย
จริงด้วย
งั้นคุณจัดการต่อเองแล้วกันผมชี้เป้าแล้วนะผมมีธุระจะรีบไป
นี่ยายเด็กหัวขโมยเอากระเป๋าฉันไปไว้ไหนเอาคืนมาเลยนะ นี่เอากระเป๋าฉันไปไว้ไหนถ้าไม่คืนฉันจะจับไปแจ้งตำรวจนะ กระเป๋าฉันอยู่ในถุงนี้ใช่ไหม ไม่มี นี่บอกฉันมาเลยนะว่าเอากระเป๋าฉันไปซ่อนไว้ที่ไหน งั้นมากับฉันเลย ฉันจะพาไปแจ้งตำรวจ โอ๊ย จะสะกิดอะไรนักหนาเนี่ย ยังไงวันเนี้ยแกก็ต้องไปโรงพักกับฉัน โอ๊ย อะไร นั่นมันแม่ของเด็กที่ฉันเจอริมถนนมาสักพักนี้นี่
อ้าว แล้วลูกอะพี่
โอ้ยลูกฉันน่ะหลับไปแล้วรอแกอยู่เนี่ยไหนมาดูดิ ได้เยอะปะวะ
เฮ้ย กระเป๋าฉัน
โอ้ยแก ได้เยอะพอตัวเลยนะเนี่ย เออว่าแต่ทำไมแกมาช้าจังวะ
โหพี่ติดปัญหานิดหน่อยอะแต่ฉันอาจจัดการเรียบร้อยแล้ว
ปัญหาอะไรของแกวะ
โหพี่จำไอ้เด็กใบ้ที่เก็บขวดขายนั่นได้ป่ะ
เออ
มันวิ่งเข้ามาขวางทางฉันจนอีเจ้าของกระเป๋าอะวิ่งตามมาทันแต่โชคดีนะที่ฉันอะไหวตัวทันก็เลยโบยความผิดไปให้ไอ้เด็กใบ้นั่นดีนะมันพูดไม่ได้
อืม สมน้ำหน้าอยากแสหาเรื่องดีนะ
ใช่แล้วที่สำคัญนะไอ้เจ้าของกระเป๋าอะก็ดันโง่เชื่อคำพูดฉันด้วยพี่
จริงเหรอ <laughs> เขาถึงบอกไงแกว่าคนโง่นะย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาดแบบเรา
เนี่ยไอ้หมอนั่นเอากระเป๋าฉันไปเหรอ อย่าบอกนะว่าสองคนนั้นเป็นมิจฉาชีพเอาเด็กมาล่อให้ฉันลงจากรถแล้วก็มาขโมยกระเป๋าฉันน่ะ แล้วทำไมน้องไม่บอกพี่อะ ได้การละ ต้องถ่ายรูปไว้ เป็นหลักฐาน
แบ่งฉันด้วยนะพี่
โอ้ยอยู่แล้วนั่นน่ะ
แต่คนช่วยยังไงก็ต้องได้รับผลกรรม
เดี๋ยวนี่คุณมาได้ไงอะ
ฉันจะมาได้ยังไงก็ไม่สำคัญหรอกที่สำคัญก็คือเอากระเป๋ากับเงินฉันคืนมา
อะไร คุณพูดอะไรของคุณฮะกระเป๋าอะไรเงินอะไร
หน่อยยังจะมาปากแข็งอีก ก็กระเป๋ากับเงินที่แกขโมยฉันไปไงล่ะหรือจะให้ฉันส่งรูปกับคลิปเนี้ยให้ตำรวจ มิจฉาชีพอย่างพวกแกจะได้ดิ้นไม่หลุด
เดี๋ยวคุณมีคลิปได้ไงอะ
คลิปเนี้ยเป็นหลักฐานมัดตัวมิจฉาชีพอย่างพวกแกได้ดีเลยล่ะถ้าไม่อยากให้ฉันส่งให้ตำรวจอ่ะก็เอากระเป๋ากับเงินฉันคืนมา
ยืนบื้ออยู่ทำไมเราเอาคืนก็ไปสิ
นี่ครับ ผมคืนให้คุณแล้วคุณอย่าแจ้งตำรวจจับพวกผมนะ
ทำไงได้ล่ะฉันโทรบอกตำรวจไปแล้วด้วยสิ
ฮะอะไรนะ นี่คุณหลอกพวกเราเหรอ
ทีพวกแกสองคนยังรวมหัวหลอกฉันได้เลยทำไมฉันจะหลอกคืนไม่ได้ มิจฉาชีพอย่างพวกแกไปรับกรรมในคุกก็แล้วกัน
อุ้ยไปเถอะพี่ไป
เฮ้ยทำไงดีวะ
หยุดหยุดหยุดจะหนีไปไหนเนี่ยไปให้ปากคำที่โรงพักเลย
เฮ้ย
ไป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 
โหพี่ โดนจับจนได้เลยอะ
ทำไงได้เรา
โห
แกไม่ดูให้ดีอ่ะ
คนสมัยนี้ น้องจะไปไหนเดี๋ยวพี่ไปส่ง น้องพี่ขอโทษนะที่เข้าใจน้องผิดอ่ะ พี่ผิดเองแหละที่มองคนที่ภายนอกอ่ะยกโทษให้พี่นะ งั้นเอางี้เดี๋ยวพี่พาไปเลี้ยงไก่ทอดไม่อั้นเลยเอาไหม งั้นเราหายโกรธกันนะดีกัน ไปขึ้นรถ